น้ำพริกเนื้อวากิวครับ
อื้อฮือ
โอ้
อื้อฮือ
อืม
อื้อฮือคำโต
อืม
ๆ
รสชาติก็จะแบบเค็มเผ็ดหวานอะ
อา
หอมมันเนื้ออย่างเงี้ย
หอมจริง
หอมเนื้อวากิวชัดมาก
อืม
กับข้าวสวยร้อนๆคือโคตรอร่อย
อืม มีไข่ด้วย
อืม
อื้อฮือ
อืม คือดีอะเนื้อสับแบบเป็นชิ้นๆเลยนะหอมมาก
อืม หอมมาก
อืม
โอ้โฮ
อืม อืม
อื้อฮือ
อืมเพิ่มความเค็มนิดนึงต่อไป
โอ้โฮ ติดเค็ม
โอ้ ทีนี้ละมึงเอ้ย
อื้อฮือ
อืมโคตรดี
เออ อื้อฮ
อืมื
อ
อืม
อืม
อันนี้กระปุกใหญ่ผมกินสองวัน
โอ้โฮ
อืม อืม
โอ้ย
โอ้ย อืม ที่สุด
อืม เยี่ยม ของดี
ลองดูครับ อร่อย
จัดไป